ด้วยฉายาของนนท์ครัวยืมเนี่ยวันนี้เราอยู่ที่วัดนวลจันทร์เราใช้ครัวของเป็นครัวส่วนกลาง
โอ้โหไปสร้างบาปเลยเหรอ
นี่อ่ะเผื่อไม่เชื่อว่าวัดจริงๆด้านหน้านี่คืออะไรฮะ
เมนเมนเมน
โอ้แต่แขกรับเชิญเรา EP นี้น่ากลัวนะ
Hi
แขกรับเชิญสุดชิคใน EP นี้พลอยหอวัง
ไม่น่าสนใจเลยแขกรับเชิญใน EP นี้
ถือว่าเราเป็นแขกรับเชิญถูกไหมเพราะว่าเขาเป็นประจำถูกปะแต่ถ้าเกิดเราจะเป็นประจำแล้วเอาคนหนึ่งออกได้ปะ
เราจะเอาใครออก
เจนนี่
พลอยหอก็พลอยหอเหอะแน่จริงก็เล่นสเก็ตตอนทำอาหารดิ
เก่งมากไม่ใช่เหรอล่อนไปทุกที่ไม่ใช่เหรอ
แต่ละคนเห็นเราบัฟอย่างนี้จริงๆเรารักกันมาก เรารักกันมากถึงขั้นไม่ตอบ direct message อะพูดงี้ดีกว่า
โอ้แต่วันนี้วัตถุดิบหนักว่ะ
หนักเหรอพี่
อะไรอ่ะ
พ่อทำน้ำจิ้มเกาเหลาให้หน่อยคุณนี่น้อยมากนะนี่ไม่เคยมีรายการไหนนะที่พ่อมาแบบออกทำอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าอ้วน
เขาจิ้นอะไรกันก็ไม่รู้เนาะจริงๆทั้งที่ moment เราไม่ค่อยมีตัดต่อให้มันมีเอง
ไม่มี ไม่เอาจริงๆคือเราแมนๆทำอาหารกันเลย
ใช่แมนๆคุยเรื่องสัก
ตัวสักลายอย่างเงี้ย
สักคิ้วสามมิติ